สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผมก็จะมารีวิวกล่องหลังโปรโมชั่นนะครับ เติมครบทุกๆ500 บาทนะครับ ก็จะได้มาทั้งหมด 2 กล่องนะครับ ซึ่งกล่องนี้ผมได้ทำการรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แต่มาในคลิปนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของกล่องที่2นะครับ กล่องนี้หลักๆก็จะเป็นปืน Flamethrower Dead Wolf นะครับผมก็มีโอกาสสุ่มได้ตั้งแต่ 3 วันจนถึงถาวรนะครับ หลักๆก็จะมีแค่ปืนนี้เลย คุณสมบัติของปืนไฟตัวนี้นะครับ กระสุนได้มา 100/100 นะครับ ส่วน skill ทั่วไปนะครับ ก็คือเผาไหม้เมื่อโจมตีนะครับ ก็เป็นปืนไฟนะครับ ยิงเป็นเปลวเพลิง พอโดนตัวอะไรก็จะติดไฟนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาลองในโหมด PVE ก่อนนะครับ ว่าถ้าเอามายิงมอนปกติมันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็มอนไม่ปกติหรอกแม่งด่าน LL นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าแรงหรือเปล่า โอเค เผาเลยครับผม damage ก็พอใช้ได้ครับ มีไอคอนค่าพิเศษด้วยนะครับ คุณสมบัติไม่ได้เขียนนะครับ แต่ว่าทีนี้มีนะครับ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายก็คือ skill Z แม่ง bug ไม่ได้เฮีย <laughs> คือมันใช้กระสุนไม่จำกัดได้10 วินะครับ แต่ว่า bug ไม่ได้แล้ว bug ให้มันอยู่ถาวรตลอด โอเค งั้นก็ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวลอง PVE ก่อนนะครับ โอเค กระสุนให้มันน้อยนะ เหมือนแบบไม่ได้บวกเพิ่มเลยนะครับ เหมือนเป็นปืนไฟธรรมดาปกติแค่8 ดาวนะครับ แต่บอกเลยนะครับว่า ถ้าเกิดเราเล่นมัมมี่อ่ะ คือมันจะเกรียนมากๆนะครับ จำไว้นะครับว่า ไอ้ปืนไฟสีเขียวอ่ะ ไอ้ flamethrower สีเขียวคือแบบเป็นปืนไฟที่น่ารำคาญแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเจอตัวนี้น่ารำคาญยิ่งกว่าครับ ไม่รู้ว่าห้องมัมมี่มันโนไปแล้วหรือยังนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าอีกตัวนึงอยู่ไหน โอเค กระสุนหมดทำไงได้ล่ะ ก็ฆ่าตัวตายไปเอามาใหม่ก็แค่นั้นแหละนะครับ แป๊บนึงแต่ผมแวะไปเก็บคุกกี้ก่อน แวะเก็บหน่อย ตรงนี้เห็นแวบๆในนี้มี เก็บก่อนเก็บก่อน ยิงแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับโหเฮียหมดไวมาก โอเค ความแรงก็จะประมาณนี้เลย เผาไป เรียบร้อยครับ เฮ้ยเฮีย เผาต่อ กระสุนหมด รอแป๊บ เฮ้ย จะตายเฮีย เดี๋ยวของผมอยู่ไหน โอเค เก็บก่อน เก็บก่อน โอ้มาครับ ลงมาเยอะๆครับ โอเค เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย โห ด้านหลัง โดนหลอย 4 ตัว อยู่ข้างบน ไอ้เหี้ยกระสุนหมด โอ้เฮ้ย มันกระโดดได้ไงเนี่ย งง ไอ้เหี้ยผมจะตาย อันนี้ละลอกที่4ละลอกต่อไปอ่ะ อ๋อ อันนี้อันที่4โอเค เผาแม่งให้หมดครับ เอาแค่มอนก็พอ บอสไม่ต้องนะครับ เพราะว่าไม่ไหวแน่นอน เอาแค่มอนก็พอนะครับ มอนพวกนี้มันก็เลือดเยอะแล้ว เหี้ยกูจะตายอีก กระสุนหมดไวมาก โอ้มาเรื่อยๆเลยว่ะแล้วลอก5มาต่อเนื่อง อันนี้ต้องใช้เป็นมีดครับ มีดหมุนหรือมีดพิษก็ได้ถ้าจะเคลียร์มอน แต่ว่าเกมนี้เสียงยังดังผมก็ไม่ได้เคลียร์นะครับโอเค หมดแล้วแหละบอสตัวนี้จะ skip ไปนะครับเราจะไม่ fight กับมันห้องมัมมี่ไม่ no ด้วยนะครับไม่ no ปืนไฟเล่นได้สบายๆครับผมมาของจริงของแท้ครับแต่ว่าน่าเสียดายครับไม่มีการ์ดกระสุนถ้ามีการ์ดกระสุนนะแม่งได้กระสุนเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมว่าตรงนี้มันต้องมีคนเป็นเว้ยนี่ไงกูเจอแล้วเฮ้ยเพื่อนโอ้โหกูขอโทษ เฮ้ยแรงนะเนี่ยอีมัมมี่โคตรแรง มาไอ้เหี้ยแต่มันแรงจริง <laughs> บอกเลยครับว่าเกรียนกว่าไอ้ปืน flamethrower สีเขียวแน่นอนครับ อันนี้ก็สีเขียวเหมือนกันนะแต่เพียงแค่ว่ามันแรงกว่าเว้ย มา let's go motherfucker เลย ต้องเล่นธนู ระเบิดปะ นี่ดีกว่า โอเคเดี๋ยวรอมัมมี่แม่งมา รอให้แม่งติดก่อนมาแล้วครับข้างหน้ามาแล้วครับ บอกเลยว่า เจอของแท้เฮียไหล ชิบหาย เฮ้ยเฮียกูเกือบตาย ถอยถอยถอยครับถอยถอยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ระวังตุยระวังตุย มาปะวะเอาลงไปแล้ว มาแล้วผมอุ้ยเฮียมาจากไหน เฮ้ยอุ้ยกูโดนไอ้เฮียเอ้ย ได้ไง ฮึบเอ้า หายไปไหนวะ ได้ไงวะครับ ผมโผล่มานั่นไงอุ้ย timing มันได้วะ อุ้ยเอาเด้งไปไหนอะน้อง เฮ้ยฮึบโอ้โหกาอากาศไม่ทันฮึบเรียบร้อยครับแตก สวยงามครับ ถ้าด่าใครไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับมันเป็นอารมณ์เกมนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะด่าแต่อย่างใดนะครับผมปึ๊บเดี๋ยวกูถอยก่อน อีฟคนสวยอาต้าอีฟคนสวยซะด้วย ระเบิดเลยครับผมอ้าวล่วงดิ ฮึบแตก <laughs> โดนมือพอดี ตอนนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ เกือบตุยเฮ้ยอยู่ไหนของมันเฮ้ยสวยเพื่อน ห้องนี้มันไม่โนตัวดูดครับ ห้องนี้คือแบบ เต็มระบบอะ เต็มระบบจัดไม่มีคำว่าโนอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่แหละเล่นหนุกๆเลยนะครับมีอะไรก็ใส่เต็มเหมือนแบบ ปลดปล่อยนะครับ โอเคผมควรที่จะไปอยู่ไหนดี รอบที่แล้วแม่งตายอย่างโง่เลย รอบนี้ก็หวังว่าจะไม่โง่เหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวอยู่ตรง นี้แล้วกันหอ จะปิดทำไมเนี่ย <laughs> จะปิดทำไมครับพี่ชาย ไปเหรอเว้ย เฮ้ยเฮีย เสียงอยู่ไหน ตกใจ แค่ได้ยินเสียงก็ผวาแล้ว มาหวังว่าจะไม่ตายนะครับถ้าผมอยู่ตรงนี้ เอ้ายังไม่ทันมาถึงนี่เลยตายทั้งนั้น แล้วอยู่ริมตรงเนี้ยจะรอดปะเนี่ย อันนี้คือผมก็ไม่ทราบ โอ้โหปืนบอมคือแบบ แน่นๆนะตรงเนี้ยนะครับเล่นแต่ปืนบอมกัน ผมต้องแบบกระโดดหลบนะครับ เฮ้ยเชี่ยดีนะไม่ร่วง เฮ้ยอ๋อนึกว่ามัมมี่ขึ้นมา เฮ้ยว่าแต่ทำไมบอม GG มันมีกันเยอะจังวะ เนี่ยดูดิบอม GG แม่งอย่างเยอะอะ เอามาจากไหนกันครับ มีมัมมี่ไหมตรงเนี้ย มัมมี่บอกว่าเฮียกูไม่กล้าเข้ามาเล่นเลย แหมเจอครับผมผีเปรตผีเปรต เดี๋ยวตายก็พอกู ฝากด้วยเพื่อน โอเคหนีก่อนเฮ้ย โดนอะไรเมื่อกี้เฮ้ยไม่โดน เข้าไปเข้าไปเข้าไปเฮ้ย อยากได้กล่องกระสุนโอ้โหไม่มี จะรอดไหมเนี่ยกู รอดแหละรอดแหละ เฮ้ย thank you ที่ยิง เผื่อมีมัมมี่ตามหลัง ไปโอ้ยมีตัวนี้แม่งถือแล้ววิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วแบบมันเร็วอะ ตายยังวะมัมมี่อะ ถือแล้ววิ่งเร็วมากโอเค เอ้ากดกระโดดไม่ติดโอเคไม่ติดไม่เป็นไร ชิบหายเหมือนได้ยินเสียงร้องหนครับ จะเกิดด้านหลังปะวะ ขออยู่ด้วยเพื่อนโอเค ทุกคนก็แบบว่าจะงงเฮ้ยผมจะกระโดดไปกระโดดมาทำไมก็ มันอยู่เฉยไม่ได้อะ ไหนๆเราก็แบบว่าเล่นปืนไฟแล้วนะครับ แต่ว่า คืออยากได้มัมมี่เยอะกว่านี้เว้ย ขอมัมมี่เยอะกว่านี้หน่อย ไปแตกกันตรงไหนวะเนี่ย จะมีมาปะตรงเนี้ย ก็มีมาแหละล่องหนมาแล้ว ล่องหนมา เดี๋ยวตะกี้เห็นแวบๆเหมือนจะมีอีก ได้ผีเปรตเว้ย ผีเปรตมา จะเกิดด้านหลังวะเนี่ยไม่มีหรอกมั้งฟึบเอ้าติด เพื่อน เริ่มเป็นกันเยอะแล้ว เป็นกันเยอะแล้วครับตอนนี้ ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาไปไหนแล้ววะแป๊บนึงเพื่อนโทษทีโทษทีไม่น่าบังกระสุนเลยเพื่อนหมดแล้วมั้งเนี่ยว่ามึงบังทำไม โทษทีนะ <laughs> จะเอ๋หน่อยจะเอ๋หมอมีตรงนี้หน่อยนี่ไง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเย้ ไม่ตายล่ะสรุปมันแรงไหมเนี่ยปืนไฟอันนี้เนี่ย9 วิโอ้ทันอยู่แล้ว สบายสบาย โหทุกคน ข้างบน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  ไฟเผาไฟเผาไฟเผา ไม่ทันอยู่ดีโอเคไม่เป็นไรครับขอแบบว่า เอาชีวิตรอดก็พอ แค่ให้ดูเฉยๆนะครับว่าปืนนี้มันยิงมัมมี่เกรียนยังไง ก็เกรียนเท่าที่เห็นนี่แหละนะครับมันก็ไม่ได้เกรียนมากเลยขนาดนั้นแต่ว่า ดีกว่า flamethrower สีเขียวแน่นอนนะครับไอ้ flamethrower ที่มันแจกฟรีอะ แค่ปืนนั้นเราก็รำคาญแล้วนะครับยิ่งมาเจอปืนเนี้ย ยิ่งน่ารำคาญอีกนะครับแม่งแรงไงประเด็น มึงเป็นใช่ไหม อันแน่กูว่าแล้วสัตว์ เกือบตุย มันมาแล้วมันมาแล้ว ไฟเผาเลยครับ ไฟเผาไฟเผา เพื่อนยิงมันไปแป๊บนึงกระสุนหมดชิบหายแล้ว เอามัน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  เรียบร้อยครับโอ้โหทันได้ไงวะ คราวนี้แหละผมก็ ว่าจะเอากล่องกระสุนมาแต่ว่า ไม่มีเลยอะโอเคไม่มีไม่เป็นไรตายยังข้างหน้าตายแล้วแหละ เจอของหนักเข้าไปยังไงก็ตายครับ เดี๋ยวนะคือตอนนี้ผมต้องการ กล่องกระสุนเว้ย ถ้าผมไปอ่ะ คิดว่าผมจะรอดไหม เฮ้ย เชี่ย ไปแล้วไปแล้วโจนาธาน เดี๋ยวมันล้างแค้นผม เฮ้ย อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แล้วตรงนี้เล่นยากด้วยนะครับเจอมัมมี่สมัยนี้เข้าไป คือแบบแม่งอยู่ยากจัดๆนี่ก็ bunny hop สนุกเลย ต้องฟังเสียงครับต้องฟังเสียง แต่อยู่ข้างในสุดอะเป็นเรื่องไม่ดีแน่ ออกไปข้างนอกดีกว่า ออกไปข้างนอกกันดีกว่าครับทุกคน มีไหมเฮ้ยโอ้โหนี่ไงอีฟคนสวย เอ้าไอ้เหี้ยกูตายเลยสัตว์เอ้ย ไอ้โจนาธานไอ้ชิบหาย กูตกใจเลยสัตว์เอ้ยหันหลังมากูตายเหี้ยโอ้ยตบไม่โดน เอ้ยเมื่อกี้เกือบโดนแล้วนะ เข้ามารับกระสุนหน่อย เฮ้ยตายกูก็เกิดใหม่ได้ ตายกูก็เกิดใหม่ได้ไม่เป็นไร แม่งกูเจอของหนักว่ะน้องโอ้ยไม่โดน ตายนะเฮ้ยไม่ตายว่ะ ฮึบ หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมฮึบโอ้โหแม่งกระโดดหลบทัน เฮ้ยทำไมผมมันอึดอย่างนี้วะเนี่ย โผล่มาไหม ไม่โผล่มาวะ เฮ้ยอันแน่ ทำไมผมไม่ตายทีวะ เดี๋ยว ผมโดนของดีเข้าแล้ว อาจจะไม่ใช่ ฮึบมาแล้วน้องๆโอ้โหไอ้เหี้ยกูเจอของดีเข้าไปตายเลยโอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับปืนไฟที่เติมได้จากกล่องหลังโปรโมชั่นเติมครบทุกๆ500บาทนะครับซึ่งตอนนี้หน้าจอเกมผมก็ดำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ